สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้พบกันในวันอังคารที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้นะคะเช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอากาศหนาวมากๆเลย นักเรียนอย่าลืมสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะจะมีการเรียนวิชาภาษาไทยแล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ เราจะเริ่มที่วิชาภาษาไทยนะคะ เป็นการเรียนเรื่องสระอนะคะ ส่วนวิชาคณิตศาสตร์ก็จะเป็นการเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่วิชาภาษาไทยกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาค่ะวันนี้คุณครูเตรียมบทเพลงมาฝากหนึ่งเพลงไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอ ดูสิอนั่นคืออะไร อนั้นอยู่ที่ใด อนั้นใส เขียนเอาไว้ ไหน เอ่ย เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอ ดูสิอ นั่นคือสระ หลังพยัญชนะ คือที่อยู่ของอแท้เอ่ย เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอ หากเสียงอมีนอตามมา อสนุกเริงร่าเปล่งวาจา ว่านอนมอนวอน เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอ หากเสียงอมีรอตามมา อนั้นอายลบหน้าเปล่งวาจา ขอลาลับ จร เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอ ดูสิอ นั่นคืออะไร อนั้นอยู่ที่ใด อนั้นใส เขียนเอาไว้ ไหน เอ่ย เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้ งอดูสิอนั่นคือสระ หลังพยัญชนะ คือที่อยู่ของอแท้ เอ่ย เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอหากเสียงอมีนอตามมา อสนุกเริงร่าเปล่งวาจา ว่านอนมอนวอน เด็กเด็กจ๋า อย่าหน้างอหากเสียงอมีรอตามมา อนั้นอายลบหน้าเปล่งวาจา ขอลาลับ จร
ค่ะเพลงจบไปแล้วนะคะต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับสระอให้มากขึ้นนะคะ สระอเวลาที่เราอ่านออกเสียงเราก็จะออกเสียงว่าอนะคะ สระอเป็นพยัญชนะที่ใช้เป็นสระเดี่ยวมีเสียงยาวเวลาเขียนนะคะคำที่ผสมด้วยสระอเราจะเขียนตัวอไว้หลังพยัญชนะต้นแล้วถ้าคำคำนั้นนะคะมีตัวสะกดเราก็จะเขียนตัวสะกดต่อท้ายตัวอค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างคำนะคะ อย่างคำนี้คำว่ากอเวลาเราอ่านว่ากอ กอนักเรียนจะสังเกตว่าพยัญชนะต้นคือตัวกอไก่สระอเนี่ยก็อยู่ต่อท้ายพยัญชนะต้นใช่ไหมคะออ่างอยู่ต่อท้ายกอไก่นะคะเวลาอ่านเราอ่านกอ กอ คำนี้ค่ะคำว่าเวลาที่เราอ่านเราก็อ่านปอ ปอพยัญชนะต้นคือตัวปอปาค่ะสระอก็ต้องต่อท้ายตัวปอปาค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านคำต่อไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอ ตอ ขออขอ งอ งอ นักเรียนสังเกตคำนี้นะคะคำนี้เป็นคำที่มีตัวสะกดค่ะ อย่างที่คุณครูบอกไปตอนแรกนะคะ สระอคำที่ผสมด้วยสระอนะคะถ้ามีตัวสะกด ตัวสะกดก็จะมาอยู่ต่อท้ายตัวออ่างเลยนะคะอย่างคำนี้ค่ะคือคำว่ามองงองูคือตัวสะกดงองูก็มาอยู่ต่อท้ายตัวออ่างนะคะ นักเรียนสะกดไปพร้อมๆกันค่ะ มองอมอง หอมอหอม บอก บอก นอนอนอน ถอดอถอด สอบอสอบ ค่ะสระอนะคะมีอีกรูปแบบหนึ่งค่ะสระอถ้าเกิดตัวสะกด คำที่ผสมด้วยสระอนั้นเป็นตัวรอเรือนะคะเวลาที่เราเขียนมันจะถูกลดรูปก็คือไม่มีรูปสระปรากฏนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไร ค่ะตัวอย่างนะคะตัวอย่างคือคำว่าจรนะคะจรตัวนี้มีตัวรอเรือเป็นตัวสะกดเวลาที่เราเขียนนะคะตัวออ่างมันหายไปเลยเพราะว่ามันถูกลดรูปไปนะคะก็จะเหลือเพียงแค่ต้นกับตัวสะกดก็คือตัวรอเรือแต่ว่าเวลาที่เราอ่านเราก็ต้องอ่านออกเสียงอด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะคำนี้เวลาที่เราอ่านเราจึงอ่านว่า จอรอจร คำนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะอ่านว่าพอรอพร สอรอสอน ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนฝึกอ่านทบทวนนะคะคุณครูจะไม่ออกเสียงนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามคำที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้กันต่อเลยนะคะโดยการทำแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดแรกนะคะเป็นใบที่คุณครูถ่ายเอกสารไปให้นะคะหน้าที่41ค่ะ แผ่นที่2ก็คือหน้าที่42เลยนะคะเป็นแบบฝึกที่เกี่ยวกับสระอค่ะ ต่อไปนะคะทำในเล่มแบบฝึกทักษะภาษานะคะ หน้าที่ 93 94 แล้วก็ 95 ค่ะหน้า 95 ทำแค่ข้อที่ 5 นะคะ ที่ตรงรูปด้านบนหน้าจอปรากฏค่ะ ค่ะทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปส่งงานมาให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 10.5 ค่ะเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบการคูณและการหาร2ขั้นตอนหรือว่าการบวกลบคูณหารระคนนั่นเองค่ะ คำชี้แจงเขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ เดี๋ยวนักเรียนทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ ครูมีขนม5กล่อง กล่องละ9ชิ้น ให้นักเรียน30ชิ้น ครูเหลือขนมกี่ชิ้น เมื่อเราอ่านโจทย์จบนะคะนักเรียนต้องตอบคุณครูให้ได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ครูเหลือขนมกี่ชิ้น สิ่งที่โจทย์ บอกคือครูมีขนม5กล่องกล่องละ9ชิ้นให้นักเรียน30ชิ้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำประโยคสัญลักษณ์กันก่อนค่ะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะเริ่มจากครูมีขนม5กล่อง เราเขียนเลข5ลงไปก่อนนะคะต่อไปค่ะ กล่องละ9ชิ้นกล่องละ9ชิ้นหมายถึงอะไร กล่องที่1ก็มีขนม9ชิ้นกล่องที่2ก็มี9ชิ้นกล่องที่3ก็มี9ชิ้นกล่องที่4ก็มี9ชิ้นกล่องที่5ก็มี9ชิ้นแต่ละกล่องเนี่ยจำนวน5กล่องมี9ชิ้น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 เท่ากันหมดเลยนะคะเป็นการเพิ่มขึ้นของจำนวนนะคะ เราก็ต้องหาคำตอบโดยวิธีการ คูณค่ะ5คูณ9 5คูณ9เพื่อหาจำนวนขนมทั้งหมดของคุณครูก่อนนะคะ ใส่เครื่องหมายวงเล็บด้วย ต่อไปค่ะให้นักเรียน30ชิ้นการนำขนมไปให้นักเรียนทำให้จำนวนขนมเนี่ยมันลดลงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราใช้ วิธีการลบค่ะ ลบด้วย30ค่ะ ครูเหลือขนมกี่ชิ้นเรายังไม่รู้ค่ะใส่เครื่องหมายเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะเป็นขั้นตอนของการหาคำตอบค่ะ เราก็ต้องหาผลลัพธ์ที่อยู่ในวงเล็บซะก่อนนะคะ5คูณ9ท่องสุดคูณเลยค่ะ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45เราก็เขียน45ลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ หลังเครื่องหมายวงเล็บมีเครื่องหมายลบอยู่ เราใส่ลบให้ตรงกันเลยนะคะทั้งสองบรรทัดค่ะ30ก็ให้ตรงกันค่ะ เท่ากับ สี่เหลี่ยมนี่ให้ตรงกันทั้งสองบรรทัดนะคะ ต่อไปค่ะเราก็หาผลลัพธ์สุดท้ายค่ะคือ45ลบ30ถ้าใครไม่แม่นในการหาคำตอบในแนวนอนนะคะใช้วิธีการตั้งลบค่ะ45ลบ30ลบหลักหน่วยก่อนนะคะ5ลบ0ได้5 4ลบ3ได้1คำตอบได้15นะคะบรรทัดที่3เราก็เขียน45ลบ30เท่ากับ15ใส่คำตอบแทนช่องสี่เหลี่ยมไปเลยเพราะว่าเราหาคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงคำว่าตอบค่ะ ครูเหลือขนม15ชิ้นนักเรียนเขียนเป็น เลขไทยนะคะ ด้านล่างนะคะตรงคำว่าตอบเวลานักเรียนไปเจอโจทย์นะคะเจอคำว่าตอบที่ไหนนักเรียนเขียนเลขไทยลงไปเลย ต่อไปค่ะข้อที่2ครูมีฟุตบอล15ลูกซื้อมาเพิ่มอีก20ลูกนำไปให้5โรงเรียนโรงเรียนละเท่าๆกันจะได้ฟุตบอลโรงเรียนละกี่ลูก สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ จะได้ฟุตบอลโรงเรียนละกี่ลูก เราเริ่มเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยนะคะเริ่มจากครูมีฟุตบอล15ลูก ซื้อมาเพิ่มอีก 20 ลูก การที่ซื้อมาเพิ่มอีก 20 แสดงว่าจำนวนมันต้องมากขึ้นอีก 20 เราก็เลยใช้วิธีการบวกค่ะ บวกด้วย 20 ใส่วงเล็บซะก่อนนะคะ จากนั้นค่ะนำไปให้ 5 โรงเรียน โรงเรียนละเท่าๆกัน นำไปให้การแบ่งกลุ่ม การจัดกลุ่ม การลดลงของจำนวนครั้งละเท่าๆกัน คือครั้งละ 5 เนี่ย เราใช้วิธีการ หารค่ะ หารด้วย 5 นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะเป็นขั้นตอนของการหาผลลัพธ์นะคะ โดยเราจะต้องหาผลลัพธ์ที่อยู่ในวงเล็บซะก่อนค่ะ ในวงเล็บคือ 15 บวก 20 นะคะ ใครไม่แม่นบวกในแนวนอนนะคะ ตั้งบวกค่ะ 15 บวก 20 5 บวก 0 ได้ 5 1 บวก 2 ได้ 3 คำตอบคือ 35 นะคะ นักเรียนใส่ 35 ไปเลย หลังเครื่องหมายวงเล็บมีเครื่องหมายหารอยู่ นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายหารให้ตรงค่ะ เขียนเลข 5 ให้ตรง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกันนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการหาผลลัพธ์สุดท้ายค่ะ คือ 35 หาร 5 การหาผลลัพธ์ 35 หาร 5 นั้นนะคะ 5 คือตัวหาร เราก็ต้องหาว่า 5 คูณกับจำนวนใดๆ แล้วได้เท่ากับ 35 เราใช้วิธีการท่องสูตรคูณมาช่วยนะคะ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 5 คูณ 7 ได้ 35 5 7 35 นะคะ คำตอบก็คือ 7 นั่นเอง 35 หาร 5 เท่ากับ 7 บรรทัดที่ 3 นักเรียนก็เขียนไปเลย 35 หาร 5 เท่ากับ 7 เราไม่ต้องใส่ช่องสี่เหลี่ยมแล้ว เพราะว่าเราทราบคำตอบแล้วนะคะ ตรงบรรทัดตอบค่ะ จะได้ฟุตบอลโรงเรียนละ 7 ลูก นักเรียนเขียนเลข 7 เป็นเลขไทยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ แม่ค้าขายเงาะไป 3 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 30 บาท ขายมังคุดได้เงินอีก 100 บาท แม่ค้าขายเงาะและมังคุดได้เงินกี่บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือ แม่ค้าขายเงาะและมังคุดได้เงินกี่บาท ค่ะ เรามาเริ่มเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนเลยนะคะ คือจากโจทย์ข้อนี้แม่ค้าเนี่ยขายผลไม้อยู่2อย่างก็คือ ขายเงาะด้วย ขายมังคุดด้วย เราก็จะต้องหาว่าแม่ค้าเนี่ยขายเงาะได้กี่บาท แล้วก็ขายมังคุดได้กี่บาทนะคะ เริ่มจากแม่ค้าขายเงาะไป3กิโลกรัม แม่ค้าขายเงาะไป3กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ30บาท แสดงว่า1กิโลกรัมก็30 2กิโลกรัมก็30 3กิโลกรัมก็30เพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกันใช้วิธีการคูณค่ะ3คูณ30ก่อนค่ะ อันนี้คือหาจำนวนเงินที่แม่ค้าขายเงาะก่อนคือ3คูณ30จากนั้นค่ะ ขายมังคุดได้เงินอีก100บาท แม่ค้าเขาบอกเรามาเลยว่าขายมังคุดได้เงิน100บาท เราเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีการบวกด้วย100ค่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ขั้นตอนต่อไปคือการหาผลลัพธ์ค่ะ โดยหาผลลัพธ์ที่อยู่ในวงเล็บซะก่อนคือ3คูณ30 เวลาที่นักเรียนหาผลคูณนะคะ เราก็จะต้องตั้งคูณค่ะ3คูณ30 อย่างที่นักเรียนทราบกันนี้ว่าการคูณเราสามารถสลับที่กันได้ เราจะเอาตัวตั้งมาเป็นตัวคูณ ตัวคูณไปเป็นตัวตั้งคำตอบมันจะได้เท่ากันนะคะ เราใช้วิธีการตั้งคูณโดยคุณครูจะใช้วิธีการสลับที่นะคะ โดยเอา30 มาเป็นตัวตั้ง คูณด้วย3ค่ะ วิธีการคูณก็คูณจากหลักหน่วย3คูณ0ได้0ค่ะ ต่อไปคูณหลัก10ค่ะ3คูณ3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 ได้คำตอบคือ90นะคะ เราก็เขียนไปเลยค่ะ 90 ไม่ต้องใส่วงเล็บแล้วนะคะ เพราะได้คำตอบแล้วนะคะ ต่อไปเครื่องหมายบวกค่ะ 100 ไม่มีวงเล็บก็ดึงลงมาได้เลย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เขียนให้ตรงนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นขั้นตอนของการหาผลลัพธ์สุดท้ายค่ะ คือ 90 บวกกับ 100 ค่ะ ถ้าใครไม่แม่นก็ใช้วิธีการตั้งบวกได้เลยนะคะ 90 บวก 100 0 บวก 0 ได้ 0 9 บวก 0 ได้ 9 1 ไม่มีตัวตั้งข้างบนนะคะ ได้ 190 ค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ นักเรียนก็เขียนไปเลย 90 บวก 100 เท่ากับ 190 ค่ะ ส่วนบรรทัดสุดท้ายค่ะ ตรงคำตอบนะคะ แม่ค้าขายเงาะและมังคุดได้เงิน 190 บาท เราต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะ ต่อไปค่ะ เหลืออีก 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 และข้อที่ 6 คุณครูให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองค่ะ และเดี๋ยวคุณครูจะส่งเฉลยไปให้นะคะ ค่ะ สำหรับคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ